สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่แฟชั่น วันนี้เรามีนัดกับทางร้าน Banana นะครับ เพื่อที่จะมารับ iPad Pro นะครับ ฉลอง 7 Subscribe นะครับ <laughs> Subscribe iPad Pro นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ก็เดี๋ยวจะสร้างคอนเทนต์ <laughs> ดีๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวรองานเจ้าหน้าที่เขาติดฟิล์มกระจก กับเอาเคสมาให้ก่อนนะครับ แม่
ลูกค้าตรวจเช็ค body ตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ
แบตเตอรี่นี้ใช้ได้นานแค่ไหนครับ
ถ้าพวกนี้จะเฉลี่ยอยู่วันต่อวันครับลูกค้าขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้งานครับแต่ถ้ากรณีเล่นเกมใช้งานหนักๆครับผมก็จะหมดไวกว่าครับ standby มันได้วันหนึ่งอยู่แล้วพี่แต่ว่าดูวิดีโอพวกนี้ครับการกินแบตเตอรี่มันก็จะสูงกว่าแตกต่างกันไปยิ่งเล่นเกมยิ่งกินครับลูกค้า ระยะการใช้งานเวลาก็จะสั้นลง
มนุษย์ป้าบอกว่าถ้าได้ 10 Subscribe จะซื้อลำโพงมาเชลให้นะครับ <laughs> ตัวมันไหล
นะครับเป็นตัวซอฟต์แรงกระแทกนะครับผมซิลิโคน
ครับ
ประมาณนี้ วางตั้งกับวางนอน
ครับ
แท่นเก็บปากกาใช้งานเวลาลูกค้าก็สามารถดึงปากกาออกจากตัวนี้ได้ใช้นิ้วดันออกมา
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมคุณลูกค้า โอเคนี้จะเป็นบิลใบเสร็จของตัวเครื่องนะครับผม 11 Pro โอเค200 512 กิกนะครับผม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณลูกค้ารบกวนชำระเพิ่มเติมหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยครับ
เรียบร้อย ขอบคุณ 7 Subscribe นะครับ